กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่อาชีพ Kunoichi ใน Black Desert Mobile ครับผม อันดับแรกครับเรามาดูเรื่องของการตกแต่งตัวละครก่อนเลยกันแล้วกันนะครับ ผมจะบอกว่านินจาหรือว่า Kunoichi เนี่ยเขาสร้างตัวละครมาหุ่นดีตั้งแต่แรกเลย คือคือหุ่นดีเลยมาถึงอ่ะแทบไม่ต้องปรับอะไรเลยอะไรเงี้ยครับหุ่นดีมากๆตามที่เห็นอ่ะดีปะล่ะ นมเป็นนมเอวเป็นเอวตูดเป็นตูดครับผม ส่วนตัว default ของเขาเนี่ยก็คือตามสไตล์นินจาเลย ก็ดูดีน่าดูดี ส่วนตัวผมก็ไม่ได้แต่งอะไรมากครับ แต่งแค่เล็กๆน้อยๆนะครับ หุ่นก็แต่งนิดเดียวเองเพราะว่าหุ่นดีอยู่แล้วนะครับเอาเดี๋ยวมาลองดู costume หน่อยกันแล้วกันเนาะว่า costume ของเธอเนี่ยเบื้องต้นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดประจำอาชีพเนาะซึ่งใครที่มาเล่นช่วงนี้นะครับมันจะแจกอยู่แล้วนะครับ และเป็นแบบ rare ด้วยก็คือมันจะเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีแดงอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นชุดที่มีทุกอาชีพใช่ไหมครับ สวยงามครับผม ส่วนนี้คือชุดเริ่มต้นครับ ถ้ายังไม่ได้ใส่เสื้อผ้า เขาก็จะใส่ชุดนี้แทนครับ เป็นไงล่ะ หุ่นโคตรดีอ่ะ ดีมากจริง หุ่นดีมากครับ อันนี้ก็เป็นชุดต่างๆครับ ค่อนข้างเซ็กซี่เลยเนาะ เออ เป็นตะคงตะข่ายอะไรเงี้ย ตามสไตล์นินจา เซ็กซี่มากครับผม คือแบบว่าไม่ได้เน้นโชว์เยอะอ่ะ แบบว่าเน้นแบบ เอาขอยืมคำของพี่โน้ตอุดมแต้พานิชมาแล้วกัน โป๊เป็นปองปอง <laughs> โป๊เป็นปองปองอะไรเงี้ย เออ ก็น่ารักสวยงามดีครับ ความรู้สึกหลังจากที่ได้ลองเล่นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ รุนแรง การโจมตีเนี่ยไม่ได้เป็นระยะประชิดอย่างเดียวนะครับ มันจะมีระยะไกลระยะกลางด้วยนะครับ แล้วก็ท่าที่มัน dash ผมชอบมากเลยนะ มัน dash ไปหาศัตรูแล้วมันสามารถ dash ไปได้หลายจังหวะมากนะครับ ก็ตามที่เห็นเห็นไหมเนี่ยฟุบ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 คือการต่อสู้เนี่ยสะใจแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่า เช่นการวิ่งผ่านศัตรูนะครับ ก็จะวิ่งทะลุไปเลยแบบนี้ครับ ไม่มีการโจมตีไม่เสียจังหวะครับ ก็วืบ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 ได้เลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวลอง skill ภูตดำบ้างครับท่าแรกเป็น buff อันนี้รู้กันอยู่แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวดูอีกท่าหนึ่งครับมา เป็นโจมตีรอบตัวนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่าน่าสนใจมากๆครับ ใครที่ชื่นชอบสาวนินจาเนี่ยบอกเลยนะฮะว่าต้องลองเล่นดูนะครับ แต่จริงๆมันควรเล่นทุกตัวอยู่แล้วเนาะทุกอาชีพเลยครับสำหรับเกมนี้ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะเซิร์ฟอื่นผมไม่รู้นะครับว่าเขาจะแจกของหรือเปล่าครับเขาจะแจกอาวุธทั้งอาวุธหลักอาวุธรองเลยเป็นระดับสีชมพูนะครับแต่มันมีเงื่อนไขคือท่านผู้ชมจะต้องเล่นเนื้อเรื่องผ่านโซนของเมเดียไปก่อนอ่ามันจะมีให้เราเนี่ยสามารถเปิดกล่องได้ ซึ่งกล่องเนี่ยเขาแจกมาสักพักแล้วใช่ไหม เดี๋ยวหาก่อนนี่ไงกล่องเนี้ยกล่องนี้เขาแจกมานานแล้วก่อนที่อาชีพจะมาอีกใช่ไหมครับพอเรารับมาเสร็จแล้วเนี่ยเราเปิดไม่ได้เราจะต้องโอนกล่องเนี้ยมาให้กับคุโนะเป็นคนถืออ่านั่นแหละแล้วก็ผ่าน quest ไปเรื่อยๆครับจนผ่านโซนของเมเดียมันก็จะสามารถเปิดกล่องที่ว่าได้นะครับแล้วก็เอาไปอัพกงอัพเกรดให้เรียบร้อยครับ ซี พี จะได้เด้งกว่าเดิมมาก เอาล่ะเรามาดู skill ของเธอเลยกันแล้วกันนะครับว่ามี skill อะไรบ้างครับท่าแรกครับผมท่านี้เป็นไง โจมตีแบบว่าไปด้านหน้านะครับไปด้านหน้าแล้วก็หลายฮิตมากครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเหมือนจะเซไปแป๊บหนึ่งด้วยนะครับตอนที่เริ่มโจมตีนะเห็นไหม ส่วน skill เสริมมีอะไรบ้างครับก็จะมีตัวของเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครเรา อ่าแล้วก็จะมีการใช้งาน skill ได้มากกว่าเดิมอีกหนึ่งครั้งปกติท่านี้มันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับแต่พอเราอัปเกรดเลเวลตัวของ skill อันนี้มาเนี่ยอันนี้นะอันนี้นะเออลืมเปิดเมาส์อ่ะเปิดเมาส์ก่อนอ่ามาแล้วนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจครับว่าผมกำลังพูดถึงส่วนไหนอยู่เนาะเออก็อันนี้แหละพออัพเสร็จปั๊บมันก็จะสามารถใช้ได้สองครั้งนะครับแล้วก็จะติด cooldown อะไรอย่างนี้ส่วนเรื่องของ buff พิเศษนะครับตามสายก็แนะนำเหมือนกันทุกอาชีพครับแล้วแต่ความชอบนะเพราะว่าทั้งสี่อันนั้นมันก็บวกไม่เหมือนกันแล้วก็อยู่ที่ item ที่เรามีด้วยเออเรามี item บวกอันไหนเยอะแล้วก็เอาอันนั้นแหละนะคิดง่ายๆแค่นี้นะครับตัว skill ต่อไปครับโจมตีไปด้านหน้าครับทำให้เราติดสถานะตั้งการ์ดด้วยนะแล้วก็การโจมตีนี้ถือเป็นระยะกลางนะครับ ค่อนข้างไกลเลยด้วยแหละไม่ใช่ระยะกลางมันจะโจมตีไปด้านหน้าประมาณเป็นรูปใบพัดอะ เออเป็นรูปใบพัดไปข้างหน้าแบบนี้นะครับทำให้ศัตรูเซด้วยนะครับทำให้ศัตรูเซด้วย ส่วนเรื่องของ skill เสริมครับมีทำให้ศัตรูติดอาการเผาไหม้ครับก็จะเสียเลือดทุกๆหนึ่งวินาทีเนาะหนึ่งวินาทีปั๊บก็จะเสียเลือดไปนะฮะ แล้วก็อันต่อไปอันนี้ก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวละครเราครับ อันต่อไปครับเปลี่ยนโหมดของการตั้งการ์ดครับให้กลายเป็น super armor นั่นเองนะครับก็มันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ไอการตั้งการ์ดเนี่ยเวลาศัตรูมันโจมตีเรามาจากด้านหน้าเราจะไม่เป็นไรใช่ไหมครับจะเป็นอมตะเลยเออไม่โดนโจมตีแบบมันจะขึ้นแบบติดการ์ดติดการ์ดติดการ์ดอะไรเงี้ย ส่วน super armor ครับเรายังคงโดน damage อยู่แต่แค่ทำให้เราเนี่ยไม่ถูกชะงักหรือว่าถูกทำให้ติดสถานะผิดปกตินั่นเองครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ท่านี้ได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกตั้งการ์ดอะศัตรูมาข้างหลังแล้วทำให้เรา stun ก็จบเหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดีเสียต่างกันอันนี้ป้องกันด้านหน้าได้เป็นอย่างดีนะครับส่วน super armor คือมันไม่ได้ป้องกันอะแต่แค่จะไม่ถูกขัดขวางเวลาเราใช้ skill นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมันโดนจับทุ่มได้นะเพราะฉะนั้นพวกนี้กันท่าจับทุ่มไม่ได้นะครับ skill ที่สามครับ skill นี้ผมค่อนข้างชอบเลยครับเพราะว่ามันจะเป็นการกระโดดโจมตีครับระหว่างเรากระโดดนี่คือศัตรูมันโจมตีเราไม่ได้เลยนะคือเราจะหายไปสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ระหว่างที่ skill เนี้ยมันใช้งานอยู่นะครับจะมีติดสถานะ super armor ด้วยนะครับท่านี้ ผมว่าน่าจะเหมาะกับ พี วี พี ด้วยเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนบอกนะครับว่าจะมีผลแค่เฉพาะ ด้านนอกอย่างเดียวนะครับ พี วี พี ก็มีผลนะครับอันนี้ น่าสนใจมากครับแล้วก็ skill เสริมมีอะไรบ้างครับก็จะมีลด cooldown ครับคือปกติ cooldown มันแปดวิอันนี้ลดแล้วเหลือหกนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทำให้เพิ่มพลังป้องกันตัวเราเองเนี่ยยี่สิบหน่วยที่เลเวลหนึ่งนะครับ skill ต่อมานะครับ skill นี้ก็จะเป็นการงัดศัตรูขึ้นฟ้าครับ อันนี้ต้องกดค้างไว้นะ ถ้าเกิดกดทีเดียวจะงัดศัตรูขึ้นฟ้าแบบนี้ศัตรูจะล้มเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดค้างไว้อะจะมีการโจมตีต่อเนื่องแบบนี้ครับ เห็นไหม เออแบบนี้ครับปุ๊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 บอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วน skill เสริมมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกคือลด cooldown นะครับ ก็จะบอกว่าตอนแรกมันเจ็ดวิ ตอนนี้เหลือแค่ห้าวิครับ เป็นท่าที่ใช้ได้บ่อยมาก ต่อไปครับ อันนี้ก็คือเพิ่มเป้าหมายการโจมตีอีกหนึ่ง ซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามันเพิ่มเป้าหมายเป็นจำนวนศัตรูหรือเปล่า แต่คือมันไม่ได้บอกว่า ท่านี้มันจะโดนโจมตีกี่ตัวมันไม่ได้บอกนะ คือเกมเนี้มันไม่ค่อยบอกหรอก มันจะบอกแค่ว่าโจมตีกี่ฮิตอะไรเงี้ย ไม่ไม่ได้บอกว่าโจมตีโดนกี่เป้าหมาย เพราะนั้นก็เลยคิดว่าจากเดิมมันห้าฮิตน่าจะเป็นหกฮิต หรือว่าจากหกฮิตกลายเป็นเจ็ดฮิตอะไรแบบนี้นะ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า แล้วก็ skill ต่อไปนะครับ ท่านี้ก็คือจะเป็นท่าที่เหมาะกับการ พี วี พี ครับ คือมันจะเป็นท่าการพุ่งชน dash แบบนี้แหละครับ ท่านผู้ชมน่าจะเห็นผมใช้สู้กับ monster ใช่ไหมครับ คือท่านี้มันไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่ามันเร็วไงครับ มัน dash ปุ๊บ ถ้าเกิดศัตรูเนี่ยไม่ทันตั้งตัวเนี่ยศัตรูจะติดสถานะทันทีเลยเห็นไหมครับ แต่ต้องระวังนิดนึงครับ เพราะว่า ท่านี้เราจะติดสถานะ super armor ก็จริง แต่จะไม่มีผลใน arena นะครับ เพราะฉะนั้นก็หาจังหวะเข้าไปใช้ดีๆกันละกันเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบซะเองครับ ส่วน skill เสริมนะครับ ก็จะมีลดพลังโจมตีของคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็จะมีการเผาไหม้ทำให้ศัตรูติดไหม้ด้วย สาม วินาทีครับ skill ต่อไปครับ ท่านี้คือเท่มากครับผม แต่ว่ามันออกช้าไปนิดนึงครับ มันจะควงตัวก่อนโจมตีแล้วก็หายตัวแล้วก็กระโดดฟุบตามนี้นะครับ ซึ่งท่านี้ทำให้เราติดสถานะ super armor ด้วย แต่ว่าไม่มีผลใน arena อีกแล้วครับ คืออาจจะไม่เหมาะกับการเปิดสักเท่าไหร่อ่ะ อาจจะใช้เป็นจังหวะสองแทนอะไรเงี้ยครับ แล้วเราลองดูนะ มันทำให้ศัตรูเนี่ยไม่ได้ติดสถานะอะไรผิดปกติด้วย เพราะฉะนั้นท่านี้ถือว่าใช้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะสำหรับผมอ่ะ ดูดิ ศัตรูไม่ได้ติดสถานะอะไรเลย มันอาจจะสวนเราได้นะครับ แนะนำว่าไปใช้ตอนมันล้มดีกว่าเนาะ ส่วน skill เสริมนะครับ มีเพิ่มพลังป้องกันนะครับ แล้วก็จะมีอันนึงคือลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับ ผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเขาถึงปักว่าเหมาะกับการ พี วี พี อ่ะ มันเหมาะกับการ พี วี พี ยังไงอ่ะ จังหวะสองใช่ไหมเออ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ส่วน skill ถัดไปครับ หายตัวไปแทงแบบนี้ครับทำให้ศัตรูล้มด้วยเลยทันทีนะครับ ซึ่งท่านี้ติดสถานะ super armor ครับ แต่ว่า ใน arena ไม่มีผลอีกแล้วครับ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ท่าดีๆหลายท่าเนี่ย super armor ไม่มีผลใน arena ทั้งนั้นเลยนะฮะ ส่วน skill เสริมครับ อันนี้ก็คือจะมีลดความเร็วในการโจมตีคู่ต่อสู้นะฮะ แล้วก็มีลดพลังป้องกันคู่ต่อสู้ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นท่าเด้งเลือดนั่นเองครับ ใช้ท่านี้แล้วเลือดเราจะเด้งกลับมาครับ อันนี้เหมาะใน พี วี พี แน่นอน เพราะว่าทำให้เราเลือดเด้งขึ้นมาได้ครับ เหมาะกับ พี วี พี ครับ skill ต่อไปครับท่านี้ก็เหมาะกับ พี วี พี แน่นอนครับ เพราะว่าเป็นท่าที่เอาไว้ถอยหลังนั่นเองครับ ติดสถานะ super armor เหมือนกันนะครับ แต่ไม่มีผลใน arena อีกแล้ว อะไรวะ ส่วนความสามารถนะครับท่านี้จำไม่ผิดคือเจาะเกราะนะ แต่ว่าต้องเลเวลสามก่อนถึงจะเรียน skill นี้ได้นะครับ แล้วก็ skill ต่อไปทำให้เลือดออกเนาะ นั้นสุดท้ายคือ อ้าว อันนี้มันเปลี่ยนท่าเลยนี่หว่า คือคือคือเดิมทีเป็นถอยฟันไม่ใช่ฟันถอยปาดาวกระจายอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่พอเราเนี่ยมีการอัพ skill นี้ไปนะครับ มันจะกลายเป็นปารัวๆแบบนี้แทนไปด้านหน้า อันนี้ก็ต้องระวังอย่างหนึ่งนะคือศัตรูมันไม่ได้ติดสถานะอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะใช้ท่านี้คืออยู่ไกลๆแล้วใช้เลย จริงๆ พอศัตรูมันจะวิ่งใส่เราเราก็เปลี่ยนท่าเลยแล้วก็ dash หนีเอา มันจะมีประโยชน์กว่า ส่วนท่าต่อไปครับท่านี้คือการหายตัวครับ แล้วก็หายตัวไปจริง ๆ ครับ อันนี้จะเหมือนกับอาชีพชูล่าก่อนหน้านี้เลยใช่ไหมก็คือเป็นการพรางตัวแล้วก็หายตัวไปเลยครับ ตัว skill เสริมครับมีสองท่าครับท่านี้จะทำให้เราเขาบอกว่ามันเคลื่อนที่ได้ไกลขึ้นนะ คืออาจจะหายตัวได้นานขึ้นอะไรประมาณนั้นอ่ะ ส่วนอีกอันนึงอันนี้ก็คือจะเป็นการลด cooldown สองวิครับ จากเดิมมัน สิบสี่ วิเหลือ สิบสอง วิ ก็โอเคเลยนะ อันนี้ใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ ยกเว้นตัวของ พี วี อี ไม่รู้ว่าจะใช้ไปทำไม แต่ถ้าเกิดว่าสงครามสงครามการต่อสู้ผู้เล่นอื่นเงี้ยใช้ได้นะ อันนี้ใช้ได้นะครับ ไว้แบบหลบหนีไว้ล่องหนอะไรงี้นะครับ ตัว skill ต่อไปอันนี้เป็น skill จับทุ่มนั่นเองครับ ก็ระหว่างที่เราเนี่ยไปจับทุ่มเนี่ย skill เนี้ยจะทำให้เราเป็นสถานะ super armor ด้วย พูดง่ายๆคือไม่ถูกขัดขวาง ทีนี้ก็ต้องวัดดวงกันครับว่าศัตรูเราเนี่ยเขาใช้ skill จับทุ่มสวนมาด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นใครเร็วกว่าคนนั้นกินไปนะครับ และระหว่างที่เราลอยอยู่บนฟ้าครับ เราเป็นอมตะด้วยนะ เผื่อแบบเราไป พี วี พี หรือว่า Guild War ที่มันต้องมีคนสู้ด้วยมากกว่าหนึ่งคนอ่ะ จังหวะที่เราลอยบนฟ้าเราจะเป็นอมตะครับไม่เป็นไร อ่าก็ตามที่เห็นนะครับ เราเข้าไปจับทุ่มปุ๊บศัตรูก็จะขยับไม่ได้เลยนะครับ โดนจับทุ่มแล้วก็ล้มอีกสักระยะหนึ่งครับท่านี้เหมาะกับ พี วี พี เป็นอย่างมากครับ ส่วน skill เสริมมีอะไรบ้างครับ ก็จะลดพลังป้องกันคู่ต่อสู้ แล้วก็มีลดอัตรา critical ของคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะ แล้วก็อันนี้ลด cooldown สองวินาทีนะครับ ก็จากเดิม สิบห้า วิก็จะเหลือ สิบสาม วิท่านี้ใช้หากินใน พี วี พี แน่นอนครับ skill ต่อไปเป็น skill buff นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับอาชีพอื่นๆนั่นแหละนะ ก็จะมีการเด้งเลือดด้วยนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีด้วย แล้วก็ตัวของ skill กลิ้งอะครับ เวลาเวลาเรากลิ้งเนี่ยมันจะมี cooldown ใช่ไหมอ่านั่นแหละมันจะลด cooldown ของการกลิ้งลง สอง วินาที พูดง่ายๆคือเหมือนเหมือนอาชีพอื่นนั่นแหละครับ คล้ายๆกันไม่ได้แตกต่าง ตัว skill เสริมก็คือมีการเพิ่ม critical damage ด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เพิ่มตั้ง สามสิบ วินะ อีกอันหนึ่งก็คืออ๋อ skill ภูตดำนะแรงขึ้นนะครับ เป็นเวลา สามสิบ วิ แล้วก็อันนี้เป็นโจมตีธรรมดานะไม่มีอะไร ค่อนข้างเชื่องช้าครับ แต่พูดถึงเกม Black Desert Mobile เนี่ย ปกติเราไม่ค่อยได้โจมตีปกติอยู่แล้วเนาะ เราจะใช้ skill กันเป็นหลักนะครับ ส่วนอันนี้เป็น buff ครับผม คือถ้าแปลมาไม่ผิดนะครับ ทุกครั้งที่เราใช้ skill อะครับ มันจะมีการติด mark หรือว่าเครื่องหมายไว้ที่ตัวศัตรูครับ แล้วถ้าเกิดมีการติด mark ไว้เนี่ย มันสามารถ stack ไว้ได้ สาม ขั้น อ่า แล้วก็แต่ละขั้นเนี่ยก็ตามนี้เลยครับ จะสร้างความเสียหายหรือว่า damage มันก็เลือดไหลอะติดพิษอะไรเงี้ย เออ ก็คือถ้าเกิดติดแค่ขั้นเดียวเนี่ยเลือดก็จะไหล ร้อยแปดสิบ สองขั้นก็ สองร้อยสี่สิบ สามขั้นก็ สามร้อย แต่ว่ามันจะอยู่แค่ สาม วิไง เข้าใจใช่ไหม คือภายใน สาม วินาทีเราต้องใช้ สาม skill อะเพื่อที่จะให้เลือดมันไหล สามร้อยอะแล้วมันก็จะมีระยะเวลาแค่ สาม วินะครับ แล้วก็วินาทีละ สามร้อย เข้าใจยัง อืม เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าเป็น เป็นเหมือนกับ damage เสริมอะครับ ก็ใช้ skill บ่อยๆ ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดเลือดไหลด้วยนะครับ ส่วน costume ของตัวละครผมก็จะบอกว่ามันมีแต่ชุดที่เขาแจกมานั่นแหละครับ อันนี้มันก็มีแจกนะ มันอยู่ในกล่องที่ผมเปิดให้ดูตอนต้นคลิปนั่นแหละ มันก็มีแจกเหมือนกัน ก็คือจะเป็นกล่องเนี่ยแหละ ได้ costume มานะครับ ก็จะเปลี่ยนจากสีดำกลายเป็นสีแบบแดงๆ ก็สวยงามดีนะ สวยงามดี ส่วนเซตอื่นๆ ชุดอื่นๆ ก็เหมือนตัวอื่นครับ อันไหนที่มันมีทุกอาชีพมันก็จะมีอยู่ในตัวนี้ด้วย costume อื่นยังไม่เห็นว่ามีมานะครับ ก็อย่างที่บอกแหละ มันเป็นอาชีพใหม่อะ costume ใหม่ๆ มันค่อยมีหรอก มันก็มีแต่ costume ที่ทุกอาชีพมันมีหรือว่าใส่ได้เท่านั้นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Kunoichi นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นนินจาสาวพราวเสน่ห์นะฮะ ก็สุดยอดมากๆครับ ส่วนตัวผมก็ชอบมาก แต่ว่าผมชอบนักเวทมากกว่า <laughs> เอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวอาชีพอะไรมาใหม่ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ